รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการซินจ่าวเวียดนาม สวัสดีเวียดนาม รายการสอนภาษาที่เต็มไปด้วยสาระความรู้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเราต้องเดินทางไปต่างแดน ที่พักหรือโรงแรมคือสิ่งแรกที่เราต้องค้นหา ถ้าที่พักไม่ดี ทริปนั้นก็อาจจะทำให้เราเซ็งไปเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นเรื่องที่พักถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเลือกสรรให้ดีค่ะ เพื่อความสะดวกสบายและก็ปลอดภัยในการท่องเที่ยวของเราค่ะ และวันนี้อาจารย์ของเราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะพาเราไปเลือกโรงแรมที่พักในเวียดนามกัน ใครอยากพักแบบไหน โรงแรม 5 ดาว เกสต์เฮาส์กริบเก๋ หรือว่าห้องเช่าราคาถูก เรามีไว้ให้เลือกทุกแบบเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับอาจารย์พิสิฐ อำนวยเงินตรา อาจารย์ภาษาเวียดนาม ประจำคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันเลยค่ะ
Xin kính chào quý vị và các bạn สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ และก็รูปประโยคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมในภาษาเวียดนาม น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมกันก่อนเลย ก่อนอื่นผมจะขอเริ่มต้นที่คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับประเภทห้องพักกันก่อน เริ่มต้นที่คำว่าโรงแรมคำว่าโรงแรมภาษาเวียดนามใช้คำว่า khách sạn khách sạn คราวนี้เราอยากจะบอกว่าเป็นโรงแรม 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว แล้วก็เอาตัวเลขและตามด้วยคำว่า sao ตัวอย่างเช่น khách sạn một sao ก็คือโรงแรม 1 ดาว khách sạn hai sao khách sạn ba sao khách sạn bốn sao khách sạn năm sao ก็คือโรงแรม 5 ดาว ต่อมาคำว่า guest house ภาษาเวียดนามใช้คำว่า nhà khách Nhà khách ส่วนคำว่าห้องเช่าคือคำว่า nhà nghỉ nhà nghỉ ต่อมาคำว่าห้องคำว่าห้องคำเดียวภาษาเวียดนามใช้คำว่า phòng phòng ต่อมามาดูห้องพักเตียงเดี่ยวบ้าง ภาษาเวียดนามใช้คำว่า phòng đơn phòng đơn ส่วนห้องพักเตียงคู่ใช้คำว่า phòng đôi phòng đôi đôi แปลว่าคู่ ต่อมามาดูห้อง standard บ้าง ภาษาเวียดนามใช้คำว่า phòng tiêu chuẩn phòng tiêu chuẩn ต่อมาห้อง superior นะฮะ ภาษาเวียดนามใช้คำว่า phòng hạng trung phòng hạng trung ต่อมาห้อง deluxe ภาษาเวียดนามใช้คำว่า phòng hạng sang phòng hạng sang และห้องสวีทแพงสุด ภาษาเวียดนามใช้คำว่า phòng cao cấp phòng cao cấp ทั้งนี้ประเทศเวียดนามก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เหมาะสำหรับการเดินทางไปเรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียน รู้คำศัพท์เกี่ยวกับประเภทห้องพักกันไปแล้ว คราวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาฝึกถามห้องพักในโรงแรมกันบ้าง ขอเริ่มต้นจากประโยคง่ายๆที่ว่า Khách sạn có phòng trống không ạ Khách sạn có phòng trống không ạ โรงแรมมีห้องว่างไหมครับ ว่างไหมค่ะ หรือหากท่านผู้ชมอยากจะถามอีกรูปแบบหนึ่ง สามารถถามได้ว่า Khách sạn còn phòng không ạ Khách sạn còn phòng không ạ โรงแรมยังเหลือห้องไหมครับไหมคะ และหากเราอยากจะบอกว่าเราจะเอาห้องพักประเภทนี้ เราสามารถพูดได้ว่า Cho tôi thuê ตามด้วยจำนวนห้องพัก และตามด้วยชื่อห้องพัก เช่น phòng đơn phòng đôi นะฮะ phòng đơn คือห้องเตียงเดี่ยว phòng đôi ห้องเตียงคู่ หรือ phòng tiêu chuẩn ห้อง standard phòng hạng trung ห้อง superior phòng hạng sang ห้อง deluxe คราวนี้มาดูตัวอย่างดีกว่าเพื่อที่จะประกอบความเข้าใจมากขึ้น Cho tôi thuê một phòng hạng sang ฉันขอเช่าห้องพัก deluxe 1คืน และหากท่านผู้ชมอยากจะทราบราคาต่อคืน ท่านผู้ชมสามารถถามได้ด้วยว่า Một đêm giá bao nhiêu Một đêm giá bao nhiêu หนึ่งคืนหรือว่าคืนละเท่าไหร่นะฮะความหมายของมัน Cho tôi thuê hai đêm Cho tôi thuê hai đêm ฉันขอเช่า2คืน ต่อมาเรามาดูเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกและการบริการในโรงแรมที่เวียดนามกัน ที่เวียดนามนะครับ โรงแรมเวียดนามเนี่ยมีบริการมากมายหลากหลายเหมือนบ้านเรา เราไปเริ่มต้นกันที่คำศัพท์ที่มักจะเจอกันบ่อยๆกันดีกว่า คำแรก Tiếp tân Tiếp tân แปลว่าประชาสัมพันธ์ Nhân viên Nhân viên แปลว่าพนักงาน Nội trợ Nội trợ คำนี้ท่านผู้ชมเคยเรียนแล้ว ถ้าอยู่ในบ้านก็คือแม่บ้าน แต่ในที่นี้แปลว่าพนักงานทำความสะอาด ต่อมา Lối vào Lối vào แปลว่าทางเข้า ซึ่งจะตรงข้ามกับคำว่า lối ra Lối ra แปลว่าทางออก Lối ra khẩn cấp Lối ra khẩn cấp แปลว่าทางออกฉุกเฉินหรือว่าทางหนีไฟ Tầng Tầng แปลว่าชั้น Nhà hàng Nhà hàng แปลว่าภัตตาคาร Phòng ăn Phòng ăn แปลว่าห้องอาหารหรือห้องรับประทานอาหาร บาร์มีความหมายแน่นอนว่าบาร์ต่อมา giặt là giặt là แปลว่าซักรีด คำว่านวดภาษาเวียดนามใช้คำว่า massage massage ต่อมาคำว่าฝากของใช้คำว่า gửi đồ gửi đồ คำว่าอินเทอร์เน็ตภาษาเวียดนามสามารถพูดได้ว่า mạng หรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะฮะต่อมาคำว่า bữa sáng bữa sáng แปลว่าอาหารเช้า ฟิตเนสภาษาเวียดนามใช้คำว่า phòng tập gym หรือ phòng tập thể hình ก็ได้ ต่อมาคำว่าสระว่ายน้ำภาษาเวียดนามใช้คำว่า bể bơi bể bơi แต่ถ้าไปว่ายน้ำก็คือ đi bơi ต่อมาห้องอาบน้ำภาษาเวียดนามใช้คำว่า phòng tắm phòng tắm สุขา phòng vệ sinh phòng vệ sinh บันได cầu thang cầu thang ลิฟต์ภาษาเวียดนามใช้คำว่า thang máy thang máy และที่จอดรถภาษาเวียดนามใช้คำว่า chỗ đỗ xe chỗ đỗ xe คราวนี้เรามาดูรูปประโยคง่ายๆที่เกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการในโรงแรมกันบ้าง หากท่านผู้ชมอยากจะถามว่าโรงแรมนี้มีอันนั้นอันนี้ไหมสามารถถามได้ว่า Ở khách sạn có ตามด้วยสถานที่หรือว่าบริการหรือว่าสิ่งของและตามด้วยคำว่า không ตัวอย่างเช่น Ở khách sạn có bể bơi không? Ở khách sạn có bể bơi không? ที่โรงแรมมีสระว่ายน้ำไหม Ở khách sạn có chỗ đỗ xe không? Ở khách sạn có chỗ đỗ xe không? ที่โรงแรมมีที่จอดรถไหม นอกจากนี้ยังมีประโยคที่ท่านผู้ชมอาจจะได้ใช้อยู่บ่อยครั้งอาทิเช่น Ở đây có bữa ăn sáng không? Ở đây có bữa ăn sáng không? ที่นี่มีอาหารเช้าไหม Thang máy ở đâu? Thang máy ở đâu? Thang máy เรียนไปเมื่อกี้ thang máy แปลว่าลิฟต์ลิฟต์อยู่ที่ไหน Trong phòng có mạng không dây không? หรือสามารถเปลี่ยนคำว่า mạng không dây เป็นคำว่า Wi-Fi ก็ได้ มีความหมายว่าภายในห้องมี Wi-Fi ไหม Tôi phải trả phòng lúc mấy giờ? Tôi phải trả phòng lúc mấy giờ? ฉันต้องเช็คเอาท์ตอนกี่โมง Trả phòng แปลว่าเช็คเอาท์ Tôi gửi hành lý ở đây có được không? Tôi gửi hành lý ở đây có được không? ฉันฝากกระเป๋าเดินทางที่นี่ได้ไหม Làm ơn mang hành lý lên phòng cho tôi. Làm ơn mang hành lý lên phòng cho tôi. กรุณาหรือโปรดเอากระเป๋าขึ้นห้องให้ฉันหน่อย คราวนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของคำศัพท์ที่ท่านผู้ชมมักจะเจอบ่อยๆเวลาอยู่ในห้องพักกันบ้าง เริ่มต้นที่คำว่าระเบียง ภาษาเวียดนามใช้คำว่า ban công ban công คำต่อมาคือคำว่า cửa cửa คำเดียวแปลว่าประตู แต่ถ้า cửa sổ ถึงจะแปลว่าหน้าต่าง ต่อมาคำว่ากุญแจภาษาเวียดนามใช้คำว่า chìa khóa chìa khóa ต่อมาคำว่าแอร์คำนี้ยาวนิดหนึ่ง Điều hòa nhiệt độ điều hòa nhiệt độ หรือถ้าเวลาใช้จริงเราสามารถใช้คำว่า điều hòa คนเวียดนามก็เข้าใจแล้วว่าแปลว่าแอร์ต่อมาทีวีภาษาเวียดนามเรียกว่าทีวี ทีวี รีโมทภาษาเวียดนามใช้คำว่า điều khiển điều khiển ต่อมาตู้เย็น รวมกันเลยง่ายๆ tủ lạnh tủ lạnh tủ แปลว่าตู้ lạnh แปลว่าหนาว tủ lạnh จึงแปลว่าตู้เย็นคำต่อมา điện thoại điện thoại แปลว่าโทรศัพท์ Tủ quần áo tủ quần áo tủ แปลว่าตู้ quần áo แปลว่าเสื้อผ้า จึงแปลว่าตู้เสื้อผ้า Bàn phấn bàn phấn แปลว่าโต๊ะเครื่องแป้ง Đèn bàn đèn bàn คือโคมไฟ Lò vi sóng lò vi sóng คือไมโครเวฟ Ấm nước ấm nước คือกาต้มน้ำ Máy tắm nước nóng Máy tắm nước nóng ขอแปลตามตัว máy แปลว่าเครื่อง tắm แปลว่าอาบน้ำ nước น้ำ nóng ร้อน มีความหมายว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเอง Bồn tắm bồn tắm แปลว่าอ่างอาบน้ำ Máy sấy tóc Máy sấy tóc แปลว่าไดร์เป่าผม Giường giường แปลว่าเตียง Chăn chăn คือผ้าห่ม Gối gối คือหมอน Xà phòng xà phòng คือสบู่ Dầu gội đầu dầu gội đầu คือยาสระผม Kem đánh răng kem đánh răng แปลว่ายาสีฟัน Bàn chải đánh răng bàn chải đánh răng แปลว่าแปรงสีฟัน และหากท่านผู้ชมอยากจะถามว่าในห้องพักมีสิ่งของสิ่งนั้นไหม ก็สามารถใช้รูปประโยคเดียวกับเรื่องการถามสิ่งอำนวยความสะดวก ก็คือใช้คำว่า trong phòng có ในห้องมี ตามด้วยชื่อสิ่งของและตามด้วยคำว่า không ที่ปิดเป็นคำถาม ตัวอย่างเช่น Trong phòng có máy sấy tóc không Trong phòng có máy sấy tóc không ในห้องมีไดร์เป่าผมไหม Trong phòng có máy tính không Trong phòng có máy tính không ในห้องพักมีคอมพิวเตอร์ไหม máy tính คือคอมพิวเตอร์ และหากท่านผู้ชมอยากจะขออะไรสามารถพูดได้ว่า cho tôi xin พูดง่ายๆ ตามด้วยสิ่งของ ตัวอย่างเช่น cho tôi xin ấm nước cho tôi xin ấm nước ฉันขอกาต้มน้ำ หรือถ้าหากอยากเปลี่ยนก็สามารถพูดได้ว่า cho tôi đổi cái chăn mới cho tôi đổi cái chăn mới đổi แปลว่าเปลี่ยน ดังนั้นประโยคนี้จึงมีความหมายว่าฉันขอเปลี่ยนผ้าห่มผืนใหม่ วันนี้เรามาดูไวยากรณ์แรกกัน ไวยากรณ์แรกของวันนี้นั่นคือเรื่องคำกริยาบอกทิศทาง ได้แก่คำว่า ra แปลว่าออก vào แปลว่าเข้า lên แปลว่าขึ้น xuống แปลว่าลง về แปลว่ากลับ đến หรือว่า tới มีความหมายว่าถึงหรือมาถึง sang แปลว่าข้ามหรือว่าข้ามไป qua แปลว่าผ่านหรือแปลว่าข้าม lại แปลว่ากลับมาหรือว่ามา ตัวอย่างเช่น Năm sau tôi sẽ sang Mỹ Năm sau tôi sẽ sang Mỹ ปีหน้าฉันจะข้ามไปที่อเมริกาหรือว่าไปที่อเมริกานั่นเอง Em ấy mới xuống tầng 1 Em ấy mới xuống tầng 1 น้องคนนั้นเพิ่งจะลงไปชั้นหนึ่ง นอกจากนี้คำกริยาช่วยบอกทิศทางยังสามารถใช้ร่วมกับกริยาอื่นๆได้ด้วย ตัวอย่างเช่น Anh ấy mới về đến nhà Anh ấy mới về đến nhà มีความหมายว่าพี่เขาเพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน Chị ấy đi vào nhà Chị ấy đi vào nhà สังเกต đi กับ vào อยู่ด้วยกันได้ มีความหมายว่าพี่เขาเข้ามาในบ้าน จากเรื่องกริยาบอกทิศทาง แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องการใช้คำบุพบท ra lên đi lại อีกรอบ ra lên đi lại สี่คำนี้ใช้เพื่อแสดงผลของกริยานั้นๆ คำว่า ra กับคำว่า lên ใช้แสดงถึงพัฒนาการที่ดีขึ้น มีความหมายในเชิงบวก ตัวอย่างเช่น đẹp ra đẹp ra แปลว่าสวยขึ้น Khỏe ra khỏe ra แปลว่าแข็งแรงขึ้น แข็งแรงออกนะฮะ เป็นไปในทิศทางที่ดี Trắng ra trắng ra แปลว่าขาวออกหรือว่าขาวขึ้น Cao lên cao lên แปลว่าสูงขึ้น Giàu lên giàu lên แปลว่ารวยขึ้น Lớn lên lớn lên แปลว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหรือว่าโตขึ้น คราวนี้เรามาดูคำว่าดีกับคำว่า lại บ้าง ใช้แสดงถึงพัฒนาการที่แย่ลงหรือว่าลดลง มีความหมายในเชิงลบหมดเลย ตัวอย่างเช่น Xấu đi xấu đi แปลว่าแย่ลง Già đi già đi แปลว่าแก่ลง Đen đi đen đi แปลว่าดำลง Hẹp lại hẹp lại แปลว่าแคบลง Bé lại bé lại แปลว่าเล็กลงและสุดท้าย chậm lại chậm lại แปลว่าช้าลง เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่คนไทยมักจะสับสนเวลาเรียนภาษาเวียดนาม เพราะจะพบว่าคำว่าให้ในภาษาเวียดนามมีหลายคำมาก และไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังคำว่าให้ในภาษาเวียดนามผมขอยกมา3คำที่คนไทยมักจะสับสนกันบ่อยๆคำแรกคือคำว่าจอคำที่2คือคำว่าตั่งและคำที่3คือคำว่าเบียว ทั้งจอตั่งเบียวคำเหล่านี้มีความหมายเหมือนกันหมดเลย แต่จะใช้แตกต่างกันมาเริ่มที่คำว่าจอ คำว่าจอมีความหมายว่าให้เป็นการให้แบบทั่วๆไปใช้กับคนที่มีอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่าได้ตัวอย่างเช่น Chị cho em cái áo mới Chị cho em cái áo mới พี่ให้เสื้อใหม่แก่น้อง ต่อมาคำว่าตั่งออกเสียงตามตั่ง ตั่งเป็นการให้ที่แสดงถึงความรักและความเคารพ หรือเป็นการให้ในกรณีพิเศษ เช่นการให้ของขวัญการให้ของสัมมนาคุณต่างๆหรือการแถมสินค้าต่างๆ ตัวอย่างเช่น Con tặng mẹ món quà sinh nhật này ạ. Con tặng mẹ món quà sinh nhật này ạ. ลูกให้ของขวัญวันเกิดนี้แก่แม่ครับหรือว่าแม่ค่ะก็ได้ ต่อมามาดูการให้แบบที่3คือคำว่าเบียว คำว่าเบียวเป็นการให้ด้วยความเคารพและสุภาพนิยมใช้กับการให้สิ่งของแก่ผู้อาวุโสตัวอย่างเช่น Cháu biếu ông một tờ lịch năm 2015 ạ. Cháu biếu ông một tờ lịch năm 2015 ạ. หลานขอมอบหลานมอบปฏิทินปี 2015 ให้แก่คุณปู่ครับคุณปู่ค่ะ ต่อมาเรามาดูการใช้โครงสร้างประโยค càng จุดๆ càng จุดๆมีความหมายว่ายิ่งจุดๆยิ่งจุดๆนะฮะใช้สำหรับเชื่อมเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่มีความหมายสัมพันธ์กันในทางที่จะเพิ่มขึ้นตัวอย่างเช่น Em này càng lớn càng xinh. Em này càng lớn càng xinh. น้องคนนี้ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก xinh แปลว่าน่ารักต่อมามาดูอีกตัวอย่าง Anh làm việc càng nhanh càng tốt. Anh làm việc càng nhanh càng tốt. พี่ทำงานยิ่งเร็วยิ่งดี Chị càng ăn càng béo Chị càng ăn càng béo พี่ยิ่งกินยิ่งอ้วน ต่อมาเป็นเรื่องของการใช้คำสันธาน do จุดๆมาหรือว่า nên ก็ได้ แล้วก็จุดๆไป ใช้เชื่อมประโยคเหตุและผล โดยคำว่า do จะวางขึ้นต้นประโยคเพื่อบอกถึงสาเหตุ ส่วนหลังคำว่ามาหรือคำว่า nên จะบอกถึงผลนั่นเอง มาดูตัวอย่างแรกกัน Do em dậy muộn mà em đến lớp không kịp. Do em dậy muộn mà em đến lớp không kịp. เนื่องจากน้องตื่นสายทำให้น้องจึงมาถึงห้องเรียนไม่ทัน Do anh không đi đón mẹ mà mẹ phải bắt taxi về. Do anh không đi đón mẹ mà mẹ phải bắt taxi về. เนื่องจากพี่ไม่ไปรับแม่ทำให้แม่ต้องเรียกแท็กซี่กลับมา Do trời rất nóng nên anh ấy không đi ra ngoài. Do trời rất nóng nên anh ấy không đi ra ngoài. เนื่องจากอากาศร้อนมากทำให้พี่เขาไม่ออกไปข้างนอก นอกจากนี้คำว่า do ยังสามารถใช้เป็นคำบุพบทที่มีความหมายว่าโดยได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น Nem nướng này do mẹ làm. Nem nướng này do mẹ làm. แหนมเนืองนี้ทำโดยแม่ก็คือแม่เป็นคนทำ Ô tô này do Nhật Bản sản xuất. Ô tô này do Nhật Bản sản xuất. รถยนต์คันนี้ผลิตโดยญี่ปุ่น Quyển sách này do tôi viết. Quyển sách này do tôi viết. หนังสือเล่มนี้เขียนโดยฉัน หรือหมายความว่าฉันเขียนหนังสือเล่มนี้เอง ต่อมามาดูการใช้คำว่าก่อและคำว่าก่อน คำว่าก่อมีความหมายว่ามี ใช้เมื่อผู้พูดต้องการพูดว่าเรามีสิ่งนั้นๆ ตัวอย่างเช่น Tôi có 500.000 đồng. Tôi có 500.000 đồng. ฉันมีเงิน 500,000 ดง Tôi có hai cái máy tính. Tôi có hai cái máy tính. ฉันมีคอมพิวเตอร์2เครื่องนั่นเอง Gia đình tôi có ba người. Gia đình tôi có ba người. ครอบครัวฉันมี ba người มี3คน คำว่าก่อนมีความหมายว่าเหลือ ใช้เมื่อผู้พูดต้องการพูดว่าเหลือสิ่งนั้นๆอยู่ เท่าไหร่หลังจากที่ได้ทำกระทำสิ่งนั้นๆไปแล้ว ตัวอย่างเช่น Ở nhà còn đồ ăn gì không? Ở nhà còn đồ ăn gì không? ที่บ้านเหลือของกินอะไรไหม Nhà anh còn Coca không? Nhà anh còn Coca không? ที่บ้านพี่เหลือโกกา ก็คือน้ำโค้กไหม คราวนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งมีคำว่าก่อและคำว่าก่อนร่วมกันอยู่ Anh Nam có 100 bạt. Anh ấy mua một bát hủ tiếu 50 บาท Anh ấy còn 50 บาท มีความหมายว่ายังไง พี่นามก่อก็คือพี่นามมีเงิน100 บาท พี่เขาซื้อก๋วยเตี๋ยว1ชามราคา50บาท พี่เขาก่อนก็คือพี่เขาเหลือเงินอีก50บาท เรื่องสุดท้ายของวันนี้คือเรื่องการใช้คำว่าตุยออกเสียงตาม ตุย ถ้าออกเสียงไม่ได้ก็ออกตะหวีแล้วมารวมกันก็จะเป็นตุยนะฮะมีความหมายว่าแล้วแต่ เช่น Chị muốn ở phòng nào Chị muốn ở phòng nào พี่อยากอยู่ห้องไหน Tùy em chị ở phòng nào cũng được Tùy em chị ở phòng nào cũng được แปลว่าอะไรแล้วแต่น้องพี่อยู่ห้องไหนก็ได้ Bạn muốn ăn gì ở hàng này có rất nhiều món ăn ngon đấy. Bạn muốn ăn gì ở hàng này có rất nhiều món ăn ngon đấy. แปลว่าเพื่อนต้องการกินอะไรที่ร้านนี้มีอาหารอร่อยหลายอย่างเลยนะ Mình ăn gì cũng được tùy bạn. Mình ăn gì cũng được tùy bạn แปลว่าอะไร เรากินอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อน ทีนี้ไปพักที่โรงแรมเราก็สามารถสื่อสารกันได้ไปแล้วมันฝึกฝนกันบ่อยๆแล้วก็หาโอกาสใช้จริงกันเยอะๆนะครับ
Có gì để tôi giúp không ạ?
Tôi muốn thuê phòng.
Chị muốn thuê phòng loại nào?
Cho tôi thuê một phòng hạng sang.
Chị sẽ nghỉ mấy đêm ạ?
Hai đêm thì giá bao nhiêu?
Một đêm 35 đô la, còn hai đêm 70 đô la ạ.
Tôi xin trả bằng thẻ tín dụng nhé.
Vâng ạ.
ช่วงรอบรู้เวียดนามวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะ เวียดนามมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสถานที่ที่ได้ชื่อว่ามนต์เสน่ห์ในม่านหมอก จะคืออะไรไปถามอาจารย์พิสิฐ อำนวยเงินตรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะมนต์เสน่ห์ในม่านหมอกที่พูดถึงคือเมืองซาปา อยากรู้ว่าเมืองซาปาอยู่ส่วนไหนของเวียดนามคะ
ครับเมืองซาปานะฮะอยู่ในจังหวัดหลาวกายของประเทศเวียดนามนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศนะฮะ
อืม
ห่างจากจังหวัดหลาวกายประมาณ38กิโลเมตรและห่างจากกรุงฮานอยประมาณ380นะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งพื้นที่ของจังหวัดหลาวกายเนี่ยติดกับมณฑลยูนานของประเทศจีนเลย
อืมค่ะ
นะครับก็คือเป็นเมืองที่อยู่บนเขา
ค่ะ อย่างนี้อากาศก็น่าจะดีใช่ไหมคะอาจารย์
อากาศดีครับอุณหภูมิเฉลี่ย 15-16 องศาต่อปีนะฮะเฉลี่ยทั้งปีเลย
คือทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
เฉลี่ยนะครับเฉลี่ยซึ่งถ้าหน้าร้อนก็จะประมาณสัก
อ๋อ
ไม่ถึง 30นะ
ก็กำลังดีใช่ไหมคะ
ก็กำลังดีแต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ย บางปีติดลบก็มีนะครับดังนั้นซาปาเป็นเมืองหนึ่งของเวียดนามที่มีหิมะตกนะครับในบางปี
โอ้โห อืม ค่ะ อาจารย์คะก่อนหน้านี้ซาปาหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ตอนนี้เริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้ว เพราะอะไรคะอาจารย์
ครับอย่างแรกเลยนะฮะก็คือคนเวียดนามเนี่ยเริ่มเข้าไปอาศัยอยู่นะครับเริ่มแรกเลยนะฮะซาปาเนี่ยเป็นที่อยู่ของชนกลุ่มน้อยก่อนนะฮะก็คือชนเผ่าต่างๆนะฮะซึ่ง
อืม
คนไทยรู้จักซาปาก็คือเป็นเมืองที่ สวยอยู่บนเขามีนาขั้นบันไดนะฮะแล้วก็อากาศดีตลอดปี
ค่ะ อืม
และที่สำคัญก็คือมีชื่อเสียงในเมืองไทยคือมีหิมะตกนะฮะคนไทยอยากเจอหิมะก็ไปใกล้ๆนี่แหละไปซาปาไปประเทศเวียดนามแล้วก็จะเห็นแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นที่โดดเด่นก็คือรถไฟจากฮานอยไปซาปาเป็นรถไฟที่คุณภาพดีมากสะอาดสะอ้านแล้วก็หรูหรา
อืม ค่ะ
นะครับก็นักท่องเที่ยวชาวไทยก็นิยมนั่งรถไฟไปจากฮานอยไปถึงซาปาเลยไปง่ายด้วย
ก็ถือว่าเดินทางง่ายใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างนี้เห็นว่าเป็นเขาอากาศดีด้วยจะคล้ายๆเชียงใหม่เชียงรายบ้านเราหรือเปล่าคะ
คล้ายเลยครับแต่ว่าอากาศจะถือว่าอากาศดีกว่า
เย็นกว่าอืม
เย็นกว่าตลอดปีนะฮะดังนั้นเราจะพบว่าโรงแรมอยู่ที่ประเทศเวียดนามจะไม่มีโรงแรมไหนที่มีแอร์
ค่ะ ไม่มีเลยใช่ไหมคะมีแต่ฮีเตอร์หรือเปล่า
ไม่มีแอร์นะครับมีแต่ฮีเตอร์นะฮะเพราะว่าอากาศเย็นตลอดปี
<laughs> อืม
แล้วที่บอกว่าเป็นเมืองแห่งม่านหมอกเนี่ยก็คือ ถ้าเราไปช่วงหน้าหนาวนะครับ
ค่ะ
เวลาเราออกมาตอนค่ำเนี่ยเราจะเห็นหมอกทั้งเมืองเลยเราจะมองไม่เห็นทางเลยนะฮะก็คือบรรยากาศดีมาก
อ๋อ คือสวยเหมือนอยู่ในม่านหมอกตลอดเวลาใช่ไหม่คะ
ใช นะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือซาปาเนี่ยเป็นเมืองฮันนีมูนอันดับ2ของประเทศเวียดนาม คือคนเวียดนามนิยมไปถ้าสมมติอาจจะแต่งงานก็ต้องไปที่นี่แหละใช่
อ๋อ คู่รัก อ๋อค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราไปเมืองซาปา มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนคะที่ควรไปคะอาจารย์
ครับอย่างสมมุติอย่างแรกเลยฮะที่แนะนำก็คือสวนหามส่งนะฮะหรือว่าภูเขาเนี่ยก็คือเรามันจะเป็นสวนใหญ่เลยนะฮะเราต้องเดินขึ้นเขาไป
อืม
นะครับพอขึ้นไปถึงข้างบนปุ๊บเราจะมองเห็นวิวทั้งเมืองของซาปาได้เลย
ค่ะ
นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องไป
ต้องไปเลย
นะครับนอกจากนั้น อีกกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมไปนะครับเวลาไปซาปาก็คือไปเดินชมหมู่บ้านชาวเขาต่างๆนะครับเช่นหมู่บ้านกาดกาดนะฮะคนไทย
<laughs> ค่ะ การ์ดการ์ด <laughs> ชื่อน่ารักจัง
คนไทยชอบ คนไทยเรียกว่า cat cat นะฮะ CAT CAT นะฮะ
เพราะอะไรคะอาจารย์
อ๋อเพราะว่าไม่ภาษาเวียดนามอ่านว่าการ์ดการ์ด
การ์ดการ์ดอ๋อ
แต่คนไทยเห็นออกเสียงว่า cat cat อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นหมู่บ้านของชาวม้งนะฮะ
แคทแคท <laughs> อืม
ก็จะไปเดินดูวิถีชีวิตนะครับกิจกรรมหรือว่าการดำเนินชีวิตต่างๆของชาวม้งซึ่งเดินไปตลอดทางเนี่ยอากาศก็จะดีตลอด
ค่ะคือชาวม้งยังคงใช้ชีวิต
ยังคงใช้ชีวิต
ปกติอยู่ที่นั่น
ใช่แล้วเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยได้เดินได้สัมผัสนะครับกับ
อืม
วิถีชีวิตของเขา
ค่ะ
นะครับนอกนั้นก็จะมีน้ำตกนะฮะทากบากหรือว่าน้ำตกซิลเวอร์ก็เป็นน้ำตกที่สูงสูงพอสมควรนะฮะอยู่ริมถนนเลยนะครับความสูงประมาณ200เมตรก็เป็นน้ำตกที่สวยนอกจากนั้นเราก็สามารถเดินเล่นในเมืองซาปาได้ก็จะอากาศดีนะครับมีชาวเขาเอาของมาขายนะฮะหรือถ้าอยากได้วิวสวยๆก็ขับรถออกไปนอกเมือง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีวิวแบบภูเขาที่ถือว่าอลังการมาก
ค่ะ
ภาพเหมือนอยู่ยุโรปเลย
โอ้โหจริงเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับซาปาสวยมากนะฮะคนไทยชอบมาก
อืม ค่ะอย่างนี้ถือว่าเป็นเมืองใหญ่หรือว่าเมืองเล็กคะของเวียดนาม
ครับ เป็นเมืองเล็กฮะเป็นเมืองเล็กเป็นเมืองท่องเที่ยว
เป็นเมืองเล็กๆอืม
นะครับ
ค่ะอาจารย์อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าหงอยากไปเวียดนามอยากไปเมืองซาปาเลยต้องเดินทางไปยังไงบ้างคะ
ซื้อตั๋วรถไฟแล้วก็นั่งจากฮานอยไปที่ซาปาโดยปกติรถไฟเนี่ย
อ๋อ
เป็นคุณภาพดีเหมือนที่ผมบอกแล้วนะครับก็คือจะออกจากฮานอยประมาณ3 ทุ่มแล้วจะถึงซาปาประมาณตี
ค่ะ
5ใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมง
อ๋อ 3 ทุ่ม ค่ะ
นะครับจากนั้นเราก็นั่งรถตู้ต่อจากก็คือนั่งจากจังหวัดหลาวกายเนี่ย
ค่ะ
ไปที่ซาปาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้ว
อืมก็ถือว่าสะดวกสบาย
ซึ่ง สะดวกสบายแล้วก็บรรยากาศดีวิวทิวทัศน์สวยงาม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะคุณผู้ชมคะจากการที่ได้คุยกันไปนะคะซาปาถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆในเรื่องของโรงแรมที่พักกันไปเยอะพอสมควรคราวหน้าถ้ามีโอกาสไปเวียดนามเราก็จะได้คุยกับพนักงานโรงแรมได้อย่างสบายๆโดยไม่ต้องง้อภาษาอังกฤษอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะภาษาเวียดนามก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเช่นกันค่ะยิ่งฝึกบ่อยๆก็จะยิ่งชำนาญนะคะคราวหน้ารายการสวัสดีเวียดนามจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอก็ต้องคอยชมกันนะคะรับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้ตอนอื่นๆแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของหงและอาจารย์พิสิทธิ์แล้วต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ